สวัสดีค่ะ ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องชาวลาวด้วยนะคะ ที่เมื่อวานนี้ขบวนรถไฟล้านช้าง ซึ่งจะใช้เป็นรถไฟรับส่งผู้โดยสารขบวนแรกของเส้นทางรถไฟลาวจีนนะคะ พร้อมเตรียมเปิดให้บริการจริงในวันที่ 2 ธันวาคม 2564 นี้ค่ะ เมื่อวันที่ 16 ตุลาคมเวลาประมาณ 10 โมงนะคะ ที่สถานีนครหลวงเวียงจันทร์ก็ได้มีพิธีรับมอบรถไฟขบวนล้านช้าง เอาไว้รับส่งผู้โดยสารขบวนแรกของบริษัทรถไฟลาวจีนอย่างเป็นทางการนะคะ ซึ่งทางฝั่งลาวก็จะมีรัฐมนตรีกระทรวงโยธาธิการและขนส่ง และก็เอกอัครราชทูตจีนประจำสปป.ลาว รวมทั้งผู้อำนวยการใหญ่บริษัททางรถไฟลาวจีน รวมถึงผู้บริหารหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนที่เกี่ยวข้องค่ะ รถไฟขบวนล้านช้างนี้นะคะ เป็นรถไฟความเร็วปานกลาง ฟู่ซิ่ง EMU รุ่น CR 200J ที่ผลิตโดยบริษัทหุ้นส่วนรถไฟซื่อฝ้ายซิงเต่า และบริษัทรถไฟต้าเหลียน โดยทั้งสองบริษัทนี้ขึ้นอยู่กับบริษัทรถไฟแห่งชาติจีนนะคะ สามารถทำความเร็วได้ตั้งแต่ 160 ถึง 210 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ทั้งขบวนมี 9 ตู้รองรับผู้โดยสาร 270 ที่นั่งประกอบด้วยหัวรถจักร 1 ตู้ ถัดมาเป็นตู้โดยสารชั้น 1 รองรับผู้โดยสารได้ 56 ที่นั่ง ต่อด้วยตู้เสบียง 1 ตู้ที่เหลืออีก 6 ตู้เป็นตู้โดยสารชั้น 2 รองรับผู้โดยสารได้ 662 ที่นั่ง แล้วก็มีที่นั่งพิเศษสำหรับคนพิการอีก 2 ที่นั่ง เฉพาะตู้โดยสารกว้าง 3.10 เมตร สูง 4.43 เมตรนะคะ ภายนอกทาด้วยสีแดงฟ้าขาว ซึ่งเป็นสีธงชาติของสปป.ลาวค่ะ ขบวนรถไฟล้านช้างนะคะ ลอดอุโมงค์มิตรภาพข้ามชายแดนเมืองบ่อหาน 12 ปันนามณฑลยูนานนะคะ มายังเมืองบ่อเต็นแขวงหลวงน้ำทาในเช้าวันที่ 15 ตุลาคม และในเวลา 16:30 น.ก็ได้ออกเดินทางมาถึงสถานีบ่อเต็น ลงมาตามเส้นทางรถไฟลาวจีน จอดแวะพักตามสถานีรายทาง เพื่อให้ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ซึ่งทางรถไฟพาดผ่านนะคะ ได้ยนโฉม กระทั่งมาถึงสถานีนครหลวงเวียงจันทร์อย่างปลอดภัยในค่ำของวันที่ 15 ตุลาคมค่ะ บริษัทรถไฟลาวจีนนะคะ ได้ซื้อรถไฟรุ่นฟูซิ่ง EMU CR 200J มาให้บริการรับส่งผู้โดยสาร 2 ขบวนนะคะ ได้แก่ขบวนล้านช้างก็คือขบวนที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่ แล้วก็อีกขบวนหนึ่งได้รับการตั้งชื่อว่าแคนลาวนะคะ ซึ่งยังเดินทางมาไม่ถึง เส้นทางรถไฟลาวจีนยาว 422.4 กิโลเมตรนะคะ มีสถานีทั้งสิ้น 32 แห่ง แบ่งเป็นสถานีขนส่งสินค้า 22 แห่ง สถานีรับส่งผู้โดยสาร 10 แห่ง ได้แก่นครหลวงเวียงจันทร์ โพนโฮง วังเวียง กะซิ หลวงพระบาง เมืองงา เมืองไซ นาหม้อ นาเตย และบ่อเต็นค่ะ ในนี้เนี่ยเป็นสถานีหลัก 5 แห่งก็คือนครหลวงเวียงจันทร์ วังเวียง หลวงพระบาง นาเตย และบ่อเต็น นอกจากรถไฟ EMU นะคะที่ใช้รับส่งผู้โดยสารแล้ว รถไฟลาวจีนยังมีรถไฟสำหรับขนส่งสินค้าก็คือหัวรถจักรรุ่น HXD 3C นะคะ Harmony Power 3C ซึ่งสามารถวิ่งได้ด้วยความเร็ว 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ที่กำลังไฟฟ้า 7,200 กิโลวัตต์ ซึ่งหัวรถจักรดังกล่าวนะคะ ก็เข้ามาถึงลาวตั้งแต่เย็นวันพุธที่ 13 ตุลาคมที่ผ่านมาแล้วค่ะ เส้นทางรถไฟลาวจีนนะคะ มีกำหนดเปิดให้บริการระหว่างสถานีนครหลวงเวียงจันทร์ไปถึงสถานีบ่อเต็นแขวงหลวงน้ำทา ในวันที่ 2 ธันวาคมที่จะถึงนี้ค่ะ ท่านใดที่สนใจอยากร่วมเดินทางไปกับรถไฟลาวจีนก็คงต้องรอฟังนโยบาย ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันไวรัสโควิด-19 แล้วก็ค่าธรรมเนียมและค่าตั๋วด้วยนะคะ ถ้าท่านใดที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ กดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขอลากันไปด้วยภาพวิดีโอของขบวนรถไฟล้านช้างขบวนนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ